โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้วันวันอาทิตย์นะคะ สามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้ ตอนแรกหมอว่าจะวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์ แต่ว่านั่งอ่าน นั่งอ่าน คำถาม แล้วก็เลยมีเวลาสักน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหมอ วันนี้ขอตอบใน inbox ก่อนนะคะ ท่านนี้ค่ะถามมาว่า ไปเจอเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ น้ำปลานะคะ เป็นน้ำปลาที่บอกว่า low sodium นะคะ โซเดียมต่ำ แล้วก็ถามว่าเป็นไตระยะสี่ แล้วก็เป็นเบาหวาน แล้วก็เป็นความดันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ นี่ก็ เวลาดูว่าน้ำปลา low sodium เนี่ยค่ะ ที่จริงไปดูตรง ตรงโพแทสเซียมนะคะ ว่าเกินหรือเปล่า ปรากฏว่าท่านไออ่าปรากฏว่า ฉลากเพิ่นเป็นเขาเรียก โฆษณายี่ห้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย <laughs> ขึ้นโชว์ไม่ได้ แต่หมอจะบอกหลักการแล้วกันนะคะ ว่าเราดูอะไรบ้าง โดยปกติเนี่ยค่ะ สมมุติว่าท่านเป็นไตในระยะน้อยๆค่ะ ระยะหนึ่ง สอง สาม ที่หมอบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ อันนั้นน่ะ เอ่อ จะทานเป็นน้ำปลาธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วใส่น้อยลงเพื่อให้ไม่ได้ชินกับความเป็นเกลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เวลาเค็มเนี่ยค่ะ คำว่าโซเดียมกับคำว่าเกลือไม่เท่ากันนะคะ คำว่าโซเดียมแปลว่าโซเดียมนะคะ คำว่าเกลือจะเป็นเกลือได้หลายอย่างนะคะ เกลือโซเดียมก็เป็นเกลือนะคะ แล้วก็เกลือโพแทสเซียมก็เป็นเกลือนะคะ แล้วก็เกลือแมกนีเซียมก็เป็นเกลือนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วที่เจอว่าผลิตภัณฑ์เขาจะบอกว่า low sodium เนี่ยค่ะ ก็คือเขาก็จะโฆษณาว่า low sodium แต่ว่าของไตเนี่ยต้องระวังตรงที่ว่า ถ้าเกิดเขาเป็นเกลือเขาเขา low sodium เนี่ยต้องไปดูว่าอ้าวแล้วเขาเค็มจากอะไร บางทีจะเค็มจากโพแทสเซียม เค็มจากแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งไตในระยะท้ายๆเนี่ยอันนี้เรามีแนวโน้มว่าคนไข้เราเนี่ยค่ะจะมีเขาเรียก เกลือแร่อื่นๆเกินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นของเราไม่ต้อง low sodium ถ้าเป็นไตระยะท้ายนะคะอ้าวแล้วแล้วทำยังไง ก็เกลือโซเดียมนี่แหละค่ะ แต่ทานน้อยลงแบบฝึกลิ้นให้ชินกับความไม่ค่อยเค็มนะคะ หมอหมอก็ฝึกอยู่นะคะ <laughs> คล้ายๆมีมีท่านหนึ่งถามหมอวันนั้นหมอตอบไปมีท่านหนึ่งถามว่าหมอดูแลตัวเองยังไงนี่แบบช่วงนี้ต้องฝึกหมอฝึกเป็นระยะก็ก็ฝึกเรื่อยๆนะคะหมายถึงว่าอันไหนความรู้อันไหนที่แบบว่าอันไหนซีเรียสที่แบบถ้าเกิดเรื่องเลยแล้วเดี๋ยวซีเรียสอะไรเงี้ยหมอก็จะจัดการก่อนแต่ว่า พวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าก็อ่านไปฝึกไปนะคะก็ ก็ทำได้ก็มีทะเลถลายก็มีอย่างนั้นนะคะ เราก็จะเล่าให้ฟังสำหรับท่านนี้นะคะ เพลินไอ้ตรงที่เขาให้ป้ายมาเนี่ยค่ะถ้าเกิดท่านนี้ดูอยู่นะคะ ที่เขาให้ป้ายไปเนี่ย ของสูตรอาหารเนี่ยค่ะท่านไปดูเลยตรงที่เขียนว่าเป็นน้ำปลาเนี่ยเขียนว่าน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะมีโซเดียมเป็นสูตรปกติใช่ไหมคะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเขียนว่ามีโซเดียม หนึ่งพันห้าร้อย เสร็จแล้วเขาก็เขียนว่ายี่ห้อของเขาเนี่ยค่ะหนึ่งช้อนชานะคะมีโซเดียมห้าร้อยสามสิบนี่ถ้าเกิดว่าดูแบบผ่านๆเนี่ยค่ะถ้าเราไปเทียบกันตรงๆเนี่ย อ้าวหนึ่งช้อนเหมือนกันใช่ไหมคะปกติเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ห้าร้อยสามสิบ ก็จะต่างกันตั้งสามเท่านะคะ แต่ว่าก็คือเหมือนว่าของของที่เขาจะบอกเนี่ยค่ะ ของเขาดูน้อยกว่าตั้งสามเท่าใช่ไหมคะ แต่ว่าพอดูเนี่ยค่ะ ตัวช้อนโต๊ะกับช้อนชาจะไม่เท่ากันนะคะหนึ่งอ่า หนึ่งช้อนโต๊ะจะมีสามช้อนชา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ้านี้เขาบอกว่าของเขาเนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนชามีห้าร้อยสามสิบ พอคูณสามไปเนี่ย ก็จะใกล้เคียงกันกับทั่วไปเลยนั่นเองนะคะ อันนี้หมอก็คูณเลขธรรมดานะคะ ก็ไม่ได้แบบว่า อ่าอะไร แต่ว่าถามว่าแบบแล้วคูณไปแล้วเท่ากัน แล้วถามว่าใช้ของเขาได้ไหม ก็ตอบว่าก็เป็นน้ำปลาค่ะ ก็ ก็ไม่ได้จะห้ามใช้ แต่อันนี้คือตอบในมุมของใช้คำว่าตอบในมุมของโซเดียมนะคะ ก็ ก็ไม่ใช่น้ำปลา ก็ไม่ได้จะเป็นข้อห้ามใช้อะไร อ่า ค่ะ ก็จะเหมือนน้ำปลาอื่นๆ เพราะว่าคูณเลขกลับไปแล้วมันก็ได้เท่าๆเดิมเนี่ยค่ะ แต่ว่า อ่า ต้องไปดูตรง ตรงโพแทสเซียมนะคะว่าอะไร เพราะว่าเขาเขียนบางทีเขาเขียนอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขียนเป็นเกลืออย่างเดียวเลย อันเนี้ยในความเกลืออย่างเดียวเราไม่รู้นะคะว่าเกลืออะไร เพราะว่าถ้าเราอยากดูในรายละเอียดว่าเอ๊ะเหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เราก็มาดูผลเลือดเราใช่ไหมคะ ผลเลือดเราเป็นตัวไหน แล้วก็อ้าวถ้าเกิดผลเลือดเราตัวไหนชิวๆอย่างเงี้ยค่ะ ผลเลือดตัวนั้นเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะ เราจะทานก็ไม่ได้มีใครว่าอะไร แต่ว่าถ้าผลเลือดเราตัวไหนซีเรียส เช่นสมมติ บางท่านอย่างนี้นะคะ เป็นไตระยะท้ายแล้วโซเดียมไม่เท่าไหร่ แต่ว่า แต่ว่าโพแทสเซียมสูงมากเลย อย่างเงี้ย ไม่ ไม่ต้องมาน้ำปลา low sodium เพราะว่าเดี๋ยวเผลอๆจะได้ไปโพแทสเซียมเกิน แล้วกลายเป็นว่า คุมเค็มไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไปโหลดโพแทสเซียม อันนี้ก็ระวังเกิดเรื่องนะคะ อันนี้ก็คือหลักการนะคะ หมอก็ไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่หมอเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะ ทีนี้ อ่ะท่านนี้ถามหมอมาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหมอตอบเลยละกัน <laughs> อ่า ไม่รู้ดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า ตอบเลยละกัน เพราะว่าขออภัยเหมือนถามหมอมาหลายรอบมากเลย ท่านนี้บอกว่า น้องเป็น อ่า ไตแล้วก็ฟอกไตแล้วนะคะ แล้วก็ถาม สาเหตุของ เอ่อ ถามอาหารนะคะ ว่าจะ ทาน อะไรได้บ้างนะคะ บอกว่าเป็นไตอักเสบ หมอก็จะตอบอีกทีนึงนะคะ ไตอักเสบในกลุ่มที่ฟอกไตแล้วคุณหมอ อ่า ตัดชิ้นเนื้อเราให้รอหมอเข้าใจว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่คุณหมอให้ยากดภูมินะคะ สิ่งแรกที่ต้องระวังก็คือเรื่องความสะอาดนะคะ ทานอาหารใหม่สดสะอาดเสมอ อันนี้คือข้อหนึ่ง ข้อที่สองก็คือผลเลือดที่ท่านให้มานี่นะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวหมอจะโชว์ให้ อันนี้หมอทำ เออ ท่านใดที่ส่งมาทาง inbox หรือว่าทั่วไปก็ตามนะคะ ขออนุญาตว่า อ่า ส่งมาเป็นอย่าตีลังกาอย่าตะแคงนะคะ เพราะว่าแพทย์เนี่ย อ่า หาทาง <laughs> หมอเป็นอะไรกับ เอ่อ ตะแคงกับตีลังกาก็ไม่รู้ มีความยากลำบากกับหมอมากเลย หมอ แต่ แต่หมออยากให้แบบว่าดูกันหลายๆท่านนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันเถอะ อืม อ่านี่ท่านนี้บอกว่าดูหลายรอบแล้วแต่ไม่แน่ใจแบบคือคือหมอเข้าใจนะบางทีแบบว่ารู้แล้วแหละนะคะแต่ยังมีความกังวลหมอให้ดูอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้คือ บี ยู เอ็น นะคะ บี ยู เอ็น คือของเสียนะคะ บี ยู เอ็น คือของเสียห้าสิบห้านะคะที่จริงเขาจะมีค่าปกติอยู่ตรงนี้ปกติก็จะไม่เกินแบบประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามแบบนี้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเขียนว่า อะไรอะ Y อะไรอ๋ออายุน้อยกว่าหกสิบห้าเขาตัดที่หก ยี่สิบสามอายุเกินหกสิบห้าตัดที่สามสิบสามอย่างนี้นะคะแต่ก็คือแปลความว่าอันนี้ก็คือค่าของเสียเกินนะคะ โซเดียมเนี่ยค่ะค่อนสูงเห็นไหมคะค่าปกติเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกเวลาดูนะคะ อันนี้ก็คือค่อนสูงแล้วนะคะโพแทสเซียมค่อนต่ำเห็นไหมคะอันเนี้ยถึงแม้ว่าค่าของเสียจะเยอะมากเหมือนเอ้ยรู้สึกอย่างนี้ภาษาถ้าเกิดแบบ พูดคล้ายๆพูดเพลินๆอย่างเงี้ยอาจจะเรียกว่าไตวายคนไข้จะตกใจนะคะก็ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้เรียกไตเรื้อรังเอ้ยเรียกไตเฉียบพลันก็ได้นะคะเพราะว่าหวังว่าจะหายอยู่อันนี้คุณหมอเขารอผลชิ้นเนื้ออยู่นะคะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้แปลความว่าโพแทสเซียมจะต้องเนี่ยค่ะแม้ว่าค่าไตสูงปื้ดเลยใช่ไหมคะของเสียสูงปื้ดเลยไม่ได้แปลความว่าโพแทสเซียมจะจะสูงเห็นไหมคะเนี่ยท่านเนี้ยโพแทสเซียมต่ำอันนี้เป็นเหตุผลที่หมอย้ำเสมอว่า ไม่อยากให้แบบว่าจับมาคำเดียวคำว่าเป็นโรคไตแล้วเท่ากับแปลว่าโพแทสเซียมต้องกินน้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่หมอจะแปลให้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะว่าไม่ได้แปลว่าณต่อไปเนี่ยท่านสามารถอ่าน้องสาวเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะแบบว่าโพแทสเซียมต่ำไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะทานโพแทสเซียมสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ไหมก็ต้องไปเช็คเลือดกับคุณหมอเป็นระยะนะคะถ้าเกิดยังค่อนต่ำอันนี้คือค่าปกตินะคะ สามจุดห้าถึงห้าจุดหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้ายังอยู่ตรงเนี้ยอันนี้ก็คือถือว่าต่ำถ้าเกิดสมมติหมอมาตรวจทุกวันเลยนะคะเช่นเป็นผู้ป่วยในค่ะวันนี้หมอก็จะบอกอ่านาทีทองค่ะทานอาหารผักผลไม้โพแทสเซียมสูงได้เลยอีกวันหนึ่งสมมติหมอเช็คซ้ำอ้าวกลายเป็นค่าโพแทสเซียมกระโดดจากตรงนี้ยังไงไม่รู้แหละกระโดดปื๊ดขึ้นมาห้ากว่าหมอก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะขึ้นกับระดับโพแทสเซียมนะคะ ตัวนี้ไม่แปลนะคะคลอไรด์ไบคาร์บอเนตอันนี้คุณหมอเขาจะแปลของเขาเองนะคะว่าจะเป็นอะไรอันนี้หมอขออนุญาตจะมีรายละเอียดอีกไม่ได้แปลให้ฟังนะคะ อันนี้ ซี บี ซี นะคะท่านใดดูอ่าอันตัวนี้อิเล็กโทรไลต์เห็นไหมคะตัวนี้อิเล็กโทรไลต์เนี่ยอิเล็กโทรไลต์อ่า ตัวนี้ ซี บี ซี ซี บี ซี นะคะ ซี บี ซี แล้วก็อันนี้เวลาดู ซี บี ซี ดูสามซีรีส์นะคะ ดับเบิลยู บี ซี อันนี้ white blood cell นะคะ อ่า สี่พันสองร้อย ภาษาหมอจะอ่าน สี่พันสองร้อย นะคะค่าปกติคือ สามพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย นะคะ สี่พันสองร้อย คือปกติ ซีรีส์ที่สองคือเขาเรียกค่าความเข้มข้นเลือดนะคะ เอช บี กับ เอช ซี ที ถ้าอยากอ่านเป็นภาษาหมอคุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกันก็ เอช บี คือฮีโมโกลบินนะคะ หมอบอกอีกทีนะคะสั่งไว้บอร์ดอยู่นะคะ อีกสามวันถ้าเขาไม่ส่งมาจะ cancel ได้ <laughs> นานมากเลยนะคะไว้บอร์ดยังไม่มา ก็ ฟังหมอพูดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จะมีอุปกรณ์เพิ่มนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ค่าปกติจริงๆ ถ้าเกิดเป็นไตแล้วเนี่ยค่ะ จริงๆต้องอย่างน้อยประมาณสักสิบนะคะ อันนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือน้อยไปนะคะ แล้วก็ hematocrit ก็จริงๆผู้หญิงอย่างน้อยต้องสามสิบ สามสิบหกนะคะเนี่ยอันนี้เขาจะบอกผู้ชายเท่านี้ผู้หญิงเท่านี้ แต่โดยทั่วไปเนี่ยหลักการก็คือผู้หญิงต้องสามสิบหกผู้ชายสามสิบเก้านะคะ อันนี้คือสำหรับคนปกตินะคะ อันนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดก็คือน้อยนะคะอันนี้ก็คือน้อยก็คือใช้คำว่าอย่างเงี้ยแปลผลเลือดจากตรงนี้เรียกว่ามีโลหิตจางนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูซีรีส์ที่สามก็คือ platelet นะคะ platelet ต้องประมาณนี้ค่ะ ภาษาหมอเรียกว่าแสนห้าถึงห้าแสนนะคะ อันนี้ก็สองแสนเจ็ดนะคะ นี่ก็ดูหน้าหมอไปก่อนเดี๋ยวเผื่อมี ผลอันนี้ จ้ะส่วนอีก อ่าอันนี้เดี๋ยวมีชื่อคนไข้ก่อนเดี๋ยวเซ็นเซอร์ออกก่อน ค่ะ อันนี้ก็คือผลค่าครีเอตินีนนะคะ เห็นไหมคะ ครีเอตินีน สี่จุดห้า เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นอันที่คนชอบจะถามว่าแบบว่า เออ แล้วอย่างอย่างนี้พอ สี่จุดห้า ใช่ไหมคะ แล้ว จี เอฟ อาร์ สิบสาม อ่า แปลความเลยไหมว่าแบบว่า เอ จี เอฟ อาร์ สิบสาม แล้วเราก็แปลกันเลยว่า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า แปลว่าเป็นไตเรื้อรังระยะห้า แล้วก็ฟอกตลอดอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ อันนี้ฟังจากเล่าประวัติเนี่ย คุณหมอเขากำลังอยู่ระหว่างให้ยานะคะ อยู่ระหว่างให้ยาเนี่ยก็ ก็รอก่อนไตระยะเนี้ยมีเยอะมากเลยที่แบบว่า เดี๋ยวก่อนต่อให้ฟอกเลือดเลยเนี่ย เดี๋ยวมีสิทธิ์หาย แล้วก็มีสิทธิ์หายขาดด้วยนะคะ อันนี้ขึ้นกับผลชิ้นเนื้อ แล้วก็ขึ้นกับการตอบสนองนะคะ แล้วก็ขึ้นกับการดูแลด้วย ก็คืออย่าให้มีการติดเชื้อใดๆระหว่างที่คุณหมอเขารักษาเด็ดขาดนะคะ มีเคสหมอเคยเจอแบบว่าเนี่ยค่ะ เป็นไตอักเสบนี่แหละ แล้วเราก็ให้ยาของเราอยู่ดีๆ แล้วปรากฏ คือคนไข้ก็ดูแลตัวเองดีมาก แต่ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ก็ก็ไม่รู้แหละ สรุปว่าเป็นติดเชื้อปอดอักเสบ แล้วเป็น เป็นเชื้อโรค เป็นเชื้อโรคแรงเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่กล้า หมอก็ไม่กล้าให้ยาที่มันแรงมาก ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยว เขาเรียก เดี๋ยว เดี๋ยวการติดเชื้อมันจะมากไหม ก็กลายเป็นว่าต้องกึ่งๆให้ยาได้แค่ครึ่งโดสอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุยกับคนไข้ก่อนประโยชน์คือแบบนี้นะคะ ก็คือเพราะว่าถ้าเกิดให้ยาแรงเกินไปแล้วติดเชื้อเนี่ยซีเรียสนี้แย่เลย แต่ว่าถ้าไม่ให้ยาเลยเนี่ย เดี๋ยวไต active ก็ฟอก ก็ ก็ balance สุดท้ายให้แค่น่าจะ ครึ่งโดสหรือค่อนโดสนะคะ คือให้ไม่เต็มโดสนะคะ แล้วก็ตอบสนองจำไม่ได้ อาจจะตอบสนองแต่ไม่หมดนะคะ ก็ยังเหลือแบบ เหมือนค่าไตไม่ได้แย่ แต่ว่ายังเหลือโปรตีนค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง หมอว่าเสียดายในในบางเคส แต่บางทีก็ไม่ได้แบบว่าโทษคนไข้หมดว่า เขาเรียกไม่ได้โทษคนไข้หมดว่าเออทำไมไม่ดูแล เพราะว่า สุดท้ายใครก็อยากหาย ใครก็อยากดูแลตัวเอง แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้หมอก็เลยเวลาเคสของหมอที่แบบจะดูแลอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเหมือนแนะนำคนไข้แล้วเราก็บอกไปเลยว่าแบบทำเว่อร์ๆเลยใครไม่ต้องไปสนใจใครนะคะ เช่น เช่นหมายความความหมายก็คือว่า อย่างสมมติให้ยาระบวมอย่างเงี้ยค่ะบางบางเคสเนี่ยแล้วไตอักเสบแบบเป็นเยอะเป็นในผู้หญิงอายุน้อยเนี่ยค่ะไปเรียนเป็นนักศึกษาอยู่แล้วโดนเพื่อนมองโดนใครมองอย่างเงี้ยปล่อยเขามองไปก่อนนะคะไม่เป็นไรเพราะว่าถึงเวลาหายคือหายหมดเลยนะคะไอ้ใดๆที่บวมขึ้นมาเนี่ยค่ะหายหมดเลย แต่ว่าอย่าไปหยุดเองเพราะว่าจริงๆบางช่วงอะค่ะพอรักษาเสร็จปุ๊บมันมันจะดีขึ้นแล้วพอดีขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าอุ้ยสบาย เหมือนมันคล้ายๆว่าจะหายแล้วแล้วจะมารอโดนเพื่อนล้ออยู่ทำไมอย่างเงี้ยจะจะไม่เอากลุ่มเนี้ย เอ่อน่าเสียดายนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะ แล้วก็บางทีเมื่อก่อนยังไม่ได้มีโควิดใช่ไหมคะหมอก็สั่งคนไข้ไปเลยใส่แมสตลอดเวลานะคะ ก็ใส่จริงๆคนไข้หมอก็น่ารักหมดเลยนะคะใส่แมสจริงก็ใส่แบบ ใส่แบบเวอร์ๆก็ เมื่อก่อนเนาะก็แบบว่าไม่มีใครเขาใส่แมสกันนี่เราก็ให้ใส่ไว้ก็ตลอดเวลาจริงๆก็ก็ใส่ก็ส่วนใหญ่ก็ปลอดภัยดีนะคะเหมือนแบบ ก็ทำไว้อะค่ะทำไว้อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ แล้วก็พวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงเนี่ยค่ะหมอก็จะบอกไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไปห้ามไม่ให้เขาทานนะคะแต่ว่าเครื่องปรุงเนี่ยถ้าเกิดว่าแน่ใจเอ๊ะบางร้านตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็ไม่เอาหรือไม่ก็จริงๆไม่ต้องปรุงอยู่แล้วคนไข้ไตใช่ไหมคะปรุงน้อยปรุงน้อยไว้ก่อนแล้วก็ไม่ให้เยี่ยมใครนะคะเพราะว่าถือว่าตอนนั้นคือบางทีอะ รักษาไตอักเสบกลุ่มนี้หมอบอกเลยนานมากนานแบบว่านานครึ่งปีค่อนปีบางทีแบบโอ๊ย เอ่อออฟออฟออนแบบทานยาจะหมดอยู่แล้วต้องมาเพิ่มขนาดหย่อมยานิดหน่อยบางทีเผลอๆเป็นปีอย่างเงี้ยโอ้ให้เบื่อมากเลยกับการแบบว่า ต้องมาคุมนั่นนู่นนี่เยอะไปหมดเลยหมอมีตั้งกี่ข้อต้องคุมเออคุมแบบนั้นจริงๆค่ะแล้วก็ แล้วก็นานอืมแบบนั้นจริงๆแต่ว่าพอถึงเวลาที่แบบค่อยๆลดยาแล้วมันมีกำลังใจนะคะสุดท้ายมันก็จะไม่มีอะไรก็หมดได้ อ่าฮะประมาณนั้น อ่าถามมาต่ออ่าช่วงนี้ทานไก่ทานปลาทานสับปะรดก็ทานไปค่ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้เขียนมายาวเลยทานได้นะคะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ย เครื่องเทศตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงหัวใหญ่พริกไทยทานได้ค่ะทานค่ะโอเคอ่ะตอบไปแล้ว ท่านต่อไป อันนี้ตอบไปแล้วน้ำปลา อ่าท่านนี้บอกว่ามีอาการไตไตแฟบหมอไม่แน่ใจว่าแบบ ไตแฟบไม่รู้จักเหมือนกันไตแฟบ อ่าฮะมีอ่าปัจจุบันมีอาการปวดหลังปวดเอว แล้วก็ปวดหน่วงที่ข้อเท้าทั้งคืนปวดปัสสาวะบ่อย แล้วก็ ให้หมอวินิจฉัยให้หมอจะตอบว่าหมอแค่คิดว่าอาจจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะแต่ว่าไม่สามารถวินิจฉัยตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหมอบอกว่าเป็นอะไรเลยโดยที่หมอไม่ตรวจเลยอันนี้ก็ มันก็อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่นะคะ ทีนี้การรักษาเนี่ยเราไม่เดานะคะ เราต้องดูก่อนว่าสรุปคืออะไรกันแน่ แล้วเราค่อยรักษา เราไม่เดาจาก จากอาการอย่างเดียว เราต้องตรวจก่อน อย่างบอกปวดหลังปวดเอวปัสสาวะบ่อยนะคะ เป็นได้หลายอย่างเลย อันแรกที่ต้องดูก่อนก็คือพวกติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ยค่ะ เป็นได้นะคะ แล้วก็ปวดหลังปวดเอวปัสสาวะบ่อยเป็นนิ่วก็ได้นะคะ มีก้อนอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็ต้องไปดูนะคะ ค่าไตผิดปกติ เอ่อ พอสมควรเขาเรียกไตเรื้อรังอย่างเงี้ย บางทีก็ปัสสาวะบ่อยได้ เป็นสองอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ เช่นปวดหลังปวดเอวเป็นอย่างหนึ่ง เป็นปวดกล้ามเนื้ออย่างเดียว แล้วปัสสาวะบ่อยจากเบาหวานอย่างเงี้ยก็ได้ เพลียอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นจากเบาหวานก็ได้ เป็นผลเลือดใดๆผิดปกติก็ได้ หมอจะบอกอาการแบบนี้เยอะมาก อ่า คือพูดเหมือนไม่พูดเลยใช่ไหมคะ แต่ แต่เป็นแบบนั้นจริงๆก็คือสาเหตุมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจอะค่ะ ถึงจะทราบว่าเป็นอะไรนะคะ อ่า ท่านนี้บอกว่าไตระยะสามนะคะ แล้วก็ทานเจ สาม บี นะคะ ทานเจ ทานโปรตีนเกษตรได้ไหมนะคะ เพราะว่าดูแล้วโพแทสเซียมสูง แล้วก็ใช้ต้มบีบน้ำเพื่อลดโพแทสเซียมได้ไหม ก็จริงๆข้อมูลมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพียงแต่ว่ามาค่อนข้างจะเยอะเรื่องของการทาน การทานโปรตีนจากพืชแล้วแบบดี ดีกว่าโปรตีนจากสัตว์ เพียงแต่ว่าพอถามใน ในมุมของนักกำหนดอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีทานโปรตีนจากพืชเนี่ย เพื่อที่จะให้ได้ปริมาณโปรตีนเยอะๆเนี่ย บางทีทำยากพอสมควร อันนั้นก็คือข้อกังวลอันนึงนะคะ แต่ว่าท่านใดที่แบบทาน ทานอยู่แล้วอย่างนั้นนะคะ ก็หมอว่าก็ดี ทีนี้ทานได้ไหมหมอว่าไปดู ดูตรงเกลือแร่โพแทสเซียมของท่านก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่า สาม บี อ่ะ บางที บางทีเป็น สาม บี อาจจะเป็น สาม บี ที่แบบโพแทสเซียมเฉยๆก็ได้นะคะ อย่าง อย่างเมื่อกี้ที่หมอให้ดูเมื่อกี้ค่ะ จี เอฟ อาร์ สิบสาม โพแทสเซียมยังต่ำเลย ถูกไหมคะ อันเนี้ย สาม บี ไปดูโพแทสเซียมก่อน ถ้า สาม บี แล้วโพแทสเซียมแบบค่อนต่ำ โพแทสเซียมไม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆทาน สมมุติว่าเลือกโปรตีนเกษตรแล้วกลัวโพแทสเซียมจะ จะสูงอย่างนี้นะคะ หมอไม่แน่ใจจริงๆไม่เคยดูว่าโพแทสเซียมมันสูงไหม โปรตีนเกษตรส่วนใหญ่ไม่แน่ใจเขาจะเน้นตัวฟอสฟอรัสมากกว่าหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดสูงจริงแล้วเราคิดว่าเออเราจะทานตัวนั้นแหละ เราก็ไปลดโพแทสเซียมจากส่วนอื่น พวกผักก็เลือกเป็นผักที่โพแทสเซียมต่ำหน่อยนะคะ ใน ในมุมที่ถ้าเกิดว่าเกลือแร่โพแทสเซียมเราค่อนสูง การต้มและบีบน้ำออกช่วยได้ไหมช่วยได้นะคะ ช่วยเยอะเลยแหละ แบบอะไรใดๆช่วยได้ โอ้ช่วยได้เกือบทุกเกลือแร่เลยนะคะ เพราะว่าเกลือแร่จะโดนเจือจางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะออกมาจากไอตอนเราต้มเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า มีอย่างนี้จริงๆ คือ คือต้มเสร็จแล้วอะค่ะ ก็ทานเฉพาะตรงเนื้อนะคะ ตรงน้ำทิ้งไป เหมือน เหมือนแบบว่าอะไรอะ พวก ก๋วยเตี๋ยวหรือ แกงจืดที่ไม่จืดเงี้ยค่ะ แกงจืดที่เค็มหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นน้ำที่แบบ เออ มื้อนั้นเรา เราก็อยากอร่อยหรือไม่ก็เราไม่มีทางเลือกแล้วเราจำเป็นจะต้องทานอันนั้นเงี้ยค่ะ เราก็ เราก็ทานแต่ตัวเนื้อ เราก็เอาน้ำทิ้งไปนะคะ แล้วก็เออบาง บางมื้อที่มันเค็มไม่ ไม่ไหวแบบไปซื้อเขาหรืออะไรใดๆก็ตามแล้ว เราก็ยังต้องทานอย่างนั้นนะคะ ก็ล้างน้ำได้นะคะ <laughs> ค่ะ ประมาณนั้น ล้างน้ำได้ ล้าง ล้างแล้วเอาน้ำออกนะคะ ไม่ใช่ ไม่ได้ล้างแล้วกินทั้งน้ำทั้งเนื้อนั้นได้เท่าเดิมนะคะ มี มีคนเข้าใจอย่างนี้จริงๆ เอ่อ ท่านนี้ส่งรูปกาแฟมาให้ดูนะคะ ออกสื่อไม่ได้นะคะ เป็นแบบว่ามียี่ห้อด้วย บอกว่าเป็นไตระยะสาม ไม่ได้ คุณหมอไม่ได้บอกว่า สาม เอ หรือ สาม บี ท่านไปดูเองเลยนะคะ ดูตรงตัวที่เขียนว่า G แล้วก็ตัว F แล้วก็ตัว R นะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า สามสิบถึงสี่สิบห้า นะคะ สาม บี อ่ะฮะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า นะคะ สิบห้าถึงห้าสิบห้า ค่ะ สาม เอ นะคะ แล้วก็กาแฟจริงๆไม่ค่อยอยากห้ามเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> หมอเองก็ดื่มกาแฟ ค่ะ แต่ว่ากาแฟที่ท่านส่งมาให้นี่ค่ะ หมอเข้าใจว่าน่าจะเป็นแนว three in one แล้วก็ตัวที่ไม่ได้อยากให้มากกว่าคือไขมันทรานนะคะ ตัวตัวไอตัวที่เขา ตัวครีมเทียมเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นไขมันทราน ตัวหวานน้อยอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้จะเป็นอะไร จะหวานไม่หวานอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้เป็นเบาหวานก็ไม่ได้เป็นไร ถ้าถามว่าแบบทานได้ไหม หมอใช้คำว่า ถ้าแบบต้องทานกาแฟอ่ะ เพื่อจะออกไปทำกิจวัตรอะไรใดๆให้แบบ รู้สึกว่าชีวิตมัน มันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าเราต้องจะทำงานแล้วนะ กึบกาแฟแล้วก็สดชื่นทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบโอ๊ยมันดันมีซองนี้มาจริงๆเลยอะไรเงี้ย หมอว่าถ้าเกิดผลเลือดไขมันไม่ได้แย่มากมาย ฟอสฟอรัสไม่ได้เป็นไร วันนี้ก็ทานในนี้ทานไปเถอะค่ะ แต่ว่าไม่อยากให้ซื้อแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ three in one ไปดู ไปดูตรงซองดีๆนะคะ หมอไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เข้าใจว่า three in one เนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นไขมันทรานตรงครีมเทียมนะคะ อ่า ทีนี้กระป๋อง เอ็น เอ เขาเรียก กระป๋อง อันนี้เขาส่งมาเป็นซองนะคะ ถ้าเป็นกระป๋องได้ไหม กระป๋องอะ ตัวแบบ ตัวกระป๋องที่เป็นกาแฟดำเลยอะค่ะ อันนั้นก็คือมีแต่กาแฟกินได้หรือไม่ได้ จริงๆไม่ได้อยากห้ามใครเลยนะคะ แต่ว่ากินได้หรือไม่ได้ไปดูนิดนึงก็คือตัวฟอสฟอรัสละกันนะคะ ตรงฟอสฟอรัส แล้วก็ ไม่อยากให้ทานเป็น three in one ของตัวกระป๋องเช่นกัน เพราะว่าตรงครีมเทียมเช่นกันนะคะ ว่า ว่าเขาจะใส่ไอ้ เขาเรียก เขาใส่ ไขมันทรานหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าก็จะมีกาแฟกระป๋อง คือหมอหมอดื่มกาแฟกระป๋องไหมก็ดื่ม <laughs> ดื่มแบบไหนศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยก็ก็คือจริงๆมันมีน้ำแล้วก็มีกาแฟ <laughs> คนคนคนแล้วก็ อ่าเขาเรียกมันไม่ร้อนนะคะ <laughs> ดื่มอย่างนั้นแหละ เก็บโควต้าน้ำตาลเอาไว้ทานอันอื่นแต่แบบว่าบางวันสมมุติว่าเดินเข้าไปแล้วแบบไอ้ศูนย์เปอร์เซ็นต์มีเหมือนกันศูนย์เปอร์เซ็นต์หมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่คือศูนย์เปอร์เซ็นต์ coffee ไออะไรนะศูนย์เปอร์เซ็นต์ครีมเทียมอย่างเงี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ครีมเทียมศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลอย่างเงี้ยหมดก็ถามทานได้ไหมก็ก็เลือกเป็นตัวน้ำตาลก่อนที่ไม่มีครีมเทียมอย่างนี้นะคะแต่ถามว่าแบบเออไม่มีอะไรเลยหวานมันบางทีก็อร่อยก็นานๆทีอะไรอย่างนี้อย่าอย่าบ่อยละกันนะคะไม่ได้ถึงกับแบบ อะไรอย่างเงี้ยหมอก็ว่าก็แค่รู้ว่าเออถ้าเกิดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดบ่อยในมุมนี้นะของตัวเองนะจะอันตรายหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบ อันนู้นห้ามไอ้นี่ห้ามอย่างเงี้ยไปหมดเลยแล้วบางบางท่านอะจำไว้ไงคะจำแบบเออนี่หมอห้ามไว้แล้วแล้วแบบเขาเรียกเข้มงวดกับชีวิตตัวเองมากเลยก็แบบนี้ไม่ทานนู้นก็ไม่ทานมันจะหมดช้อยมันไม่ไม่ไม่มีอะไรทาน ท่านนี้บอกว่า ถ้า ซี ที อ่า ท้องเนี่ยค่ะ จะเห็นความผิดปกติของไตไหม เคยอัลตราซาวด์แล้วมีถุงน้ำในไต จะบอกขนาดได้ไหม อ่าฮะ ก็หมอจะตอบว่าบอกได้ ซี ที จะเห็นชัดกว่าอัลตราซาวด์เลยค่ะ อือฮึขนาดซาวยังบอกได้เลยว่าขนาดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเยอะมากคุณหมอเขานับไม่ไหวเขาก็จะเขียนแบบ แบบว่าขนาด เขาน่าจะเขียนว่าเล็กสุดแค่นี้ใหญ่สุดแค่นี้หรือประมาณแค่นี้อะไรเงี้ยค่ะแต่จะจะนับได้แต่ว่ามันเยอะเยอะมากหลายๆถุงจัดอย่างเงี้ยมันลงรายละเอียดเป็นสิบสิบถุงอย่างเงี้ยเขาลงไม่ไหวเขาก็จะ เขาก็จะบอกรายละเอียดตามที่เขาจะบอกไหวอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามีถุงเดียวสองถุงเงี้ยเช่นสมมติมีข้างซ้ายสองถุงข้างขวาสองถุงอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะบอกละเอียดเลย นะคะแล้วก็ ซี ที ก็จะบอกรายละเอียดของความเป็นถุงได้ด้วยว่าแบบ ถุงนั้นมันเป็นถุงหน้าตาธรรมดาหรือเป็นถุงหน้าตาแบบน่ากังวลว่ามีอะไรไหมค่ะ ซี ที จะบอกได้เยอะ บอกขนาดไตได้ด้วยบอกขนาดซีสได้ด้วยไตไตแปลว่าไตของเรานะคะซีสคือแบบว่าอะไรอยู่ในไตนะคะจะอยู่ข้างในไต ซีสแปลว่าถุงน้ำนะคะอันเดียวกัน เออบอกว่าทานข้าวโอ๊ตแครกเกอร์ นะคะ ประมาณนี้ ก็ พวก พวกขนมปัง พวกแครกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่รู้อาจจะไปดูตรงโซเดียมนะคะ ว่า ว่าจะเยอะหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเยอะก็เรียกว่าโซเดียม เหมือน หมอจะใช้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้จะห้ามทาน แต่ว่าถ้าเกิดทานเป็นประจำอย่างเงี้ย ก็ต้องดูว่า เออ ปริมาณเกินหรือเปล่า เพราะว่าโซเดียมจริง สองพัน มิลลิกรัม ก็ใช้บวกบวกบวกเอา ซึ่ง ซึ่งจริงจะแทบเหลือเป็นแบบว่า ก็ทานข้าว <laughs> ทำเองค่ะ บางทีมันก็ไม่สะดวกหมอก็เข้าใจ แต่ว่าเรา เราก็ต้องรู้อยู่ดีใช่ไหมคะ เพราะว่า ถ้าโรคไตเป็นอยู่แล้ว มันก็จะมีหลักการในการคุมประมาณ วันนี้หมอเจอเคสที่ดูแลด้วยกันเนี่ยค่ะ เป็นไต สาม บี เคสหนึ่ง แล้วก็ เป็นห้า ห้าเลย <laughs> คนไข้หัวเราะนี่คือแบบหมอชอบคนไข้มากเลย คนไข้เป็น เป็นเบาหวานนะคะ อายุประมาณ หกสิบ กว่านะคะ ผู้หญิง เป็นเบาหวาน อ่า แล้วก็เป็นไตระยะห้าเลยแหละ แล้วก็ตอนแรกมานี่แบบ ไม่ยอมอ่ะ คุมไม่ดี <laughs> คุมไม่ดีแบบ แบบขอแบบยังติดรสชาติอาหารอะไรเงี้ยค่ะ จนแบบค่าไตก็ไปเรื่อยเลย บอกให้คุมก็คุมไม่ได้สักทีเลย ก็น่ารักไปแหละ แต่คุมไม่ได้เลยอะไรเงี้ย โอ้ยจนพอตอนหลังนี่แบบว่า คุยไปคุยมานี่แบบให้ ให้ดูผลเลือดเลยอะ หมอให้ดูผลเลือดเลยเนี่ยค่ะ จะถึงเวลาแล้วนะคะ จะ จะไปไหมคะเนี่ยค่ะ จะไปทำเส้นแล้วจริงๆนะคะเนี่ย ก็กลายเป็นคุมได้แล้ว แล้วกลายเป็นดีเลยอะค่ะ ทันระยะห้า <laughs> เก่งมาก ทัน ก็ ก็เลยหมอจะบอกว่า แล้วก็หมอเจอระยะ ระยะ ระยะ สาม บี แล้วระยะสี่ และระยะห้า อ่ะ วันนี้เจอแต่ระยะท้ายๆทั้งนั้นเลย แล้วคุมอยู่หมดเลยอ่ะ คนเนี้ย แบบ แบบหมอ หมอจะพยายามย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าไม่ ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่หมอน่ะจะมีความสุขกับความแบบว่า ลุ้นกับผลเลือดคนไข้ เหมือนคล้ายๆรู้จักกัน <laughs> คล้ายๆรู้จักกัน แล้วก็แบบ ไม่ได้ตรวจไปวันๆนะ แบบว่าใครเขา เขาผลเลือดดีอย่างเงี้ย ก็คุยง่าย หมอแบบคนไข้ก็แฮปปี้อย่างงี้เนาะ แล้วก็มีน้องคนนึงแบบว่า ไตระยะสาม แล้วช่วงแรกอะเครียด แต่เจ้าเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าเครียดนานกว่าคนอื่น คนอื่นเขาเครียดประมาณหกเดือนที่หมอเห็นนะคะ ประมาณหกเดือนแล้วก็จะเริ่มคลายความกังวลละ เจ้าเนี้ยเป็นปีเลย แบบบอกให้เลิกเครียดสักที ก็ ก็บอกด้วยสอนด้วยอะไรด้วยค่ะ แต่ แต่หมอเข้าใจ เขาก็ เขาก็มีความกังวลอะไรของเขาไป ปรากฏวันเนี้ยเป็นวันแรกที่แบบเจอกันแล้วเขาเลิกกังวล เขาก็แบบกลายเป็นอีกคนนึง คือคนเดิมจริงๆ แต่เป็นอีกคนนึง ก็โหดี ดูดี ดูดีมากเลย หมอก็เลย แค่ว่าแบบไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะหมอจะย้ำอีกทีต่อให้บางท่านจะบอกว่าต้องรักษาด้วยกันไม่ไม่ไม่ต้องรักษาด้วยกันก็ได้แค่แบบว่า ฟังเนี่ยองค์ความรู้ในการที่หมอจะบางทีไปเจอเคสเจอด้วยกันเนี่ยค่ะ ตรวจมากสุดก็ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเอ่อชั่วโมงกว่าๆในวันแรกอาจจะมีบางบางเคสอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นจะได้คุยกันไม่นานนะคะนอกจากนั้นจะเป็นความรู้ที่แบบว่า ต้องต้องหาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นท่านใดที่อาจจะไม่ได้รักษาด้วยกันนะท่านลองดูแล้วกันผลเลือดประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่หนีไปไหนโรคไตอ่ะไม่หนีไปไหน มีแค่ โชคไม่ดีจริงๆอ่ะไม่กี่เคสนะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะเพราะฉะนั้นอยากให้แบบ ใจเย็นๆนะคะขนาดเนี่ยค่ะท่านนึงเนี่ยที่หมอแบบชอบมากเลยระยะห้าเนี่ยแล้วบอกให้คุมนี่ก็คุมอยู่จริงๆทุกวันนี้ยัง เก่งแล้วแต่แต่ว่าต้องเป็นเก่งแบบเป็นทีมนะคะคือยิ่งยิ่งระยะท้ายๆเนี่ยเป็นทีมจริงๆเจ้านี้นี่ลูกลูกลูกดูแลดีมากลูกชายลูกสะใภ้ยกกันมาหมดบ้านเลยคุยทีนึงเนี่ยค่ะก็ดูแลคนไข้ทั้งบ้านเลยก็น่ารักค่ะ อย่างนั้นก็เลยแบบ ก็เลยแบบ ในในความเป็นไตมันจะมีความเขาเรียก ก็ไม่ดีที่เป็นโรคไตแต่ก็ต้องหาจุดที่แบบว่าเราก็มีความอมยิ้มในความเป็นโรคไตอย่างเงี้ย ด้วยนะคะอย่างอย่างเคสน้องผู้หญิงที่หมอบอกว่าเครียดๆอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่มาเนี่ยเขาก็จะแบบพ่อเขาก็เครียดแม่เขาก็เครียดเครียดจากที่น้องเครียดแหละแล้วพอแบบเขา เขาเลิกเครียดที่บ้านก็เริงร่าสบายใจกันหมดเลยเห็นไหมคะก็ก็ดี ต้องหาจุดที่แบบ ไม่งั้นไม่ไหว ค่ะก็ ขออนุญาตอาจจะ ไปทำธุระต่อละ <laughs> มีธุระด้วยสองทุ่มครึ่ง เออ ค่ะเดี๋ยวไว้จะค่อยหาเวลาตอบเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะสำหรับท่านใดยังไม่ได้ตอบขออภัยก็มีหลายท่านตอบเขาเรียกว่าอะไรนะคะพอตอบพอตอบเออพอพอตอบใน channel นี้ก็อีก channel นึงก็จะบอกหมอไม่ค่อยตอบก็ อยากจะหาเวลาตอบ เยอะๆเหมือนกันนะคะแต่ตอบสั้นๆหมอไม่ค่อยชอบตอบสั้นๆขออภัยจริงๆเพราะว่า กลัวไม่ได้ข้อมูล เคยเคยเจอหมอเคยเจอแล้วเสียเขาเรียกว่าอ่าไม่อยากไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็คือ ฟังแล้วเขาเรียกว่าได้ได้ความเข้าใจไปไม่หมดแล้วกลายเป็นว่าแปลความผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบางทีจะบอกยาวซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องเดิมๆก็พูดอยู่นั้นพูดแบบเดิมๆก็ ฟังไปเรื่อยๆจะชินนะคะแรกๆจะมึนๆ <laughs> ค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเออท่านใดนะคะกดไลค์กดแชร์ให้หมอเลยนะคะสวัสดีค่ะ